คิดว่ามันสูงมากมั้งคนจะข้างหน้าดูถ้าว่ามึงไม่ได้แดกภาษีคนชีวิตวัยรุ่นที่พลาดพลั้งมองตัวเองซะบ้างนะเยี่ยนรวนไม่มีอะไรเจือปนชีวิตคนทั้งคนต้องมาจมอยู่กับปากที่พวกมึงทำคนตายทุกวันมีแต่พวกเลวยำไอ้สัตว์ไม่ไม่เคยจำโตมันแต่ตัวสมองไม่เคยคิดช่วยเหลือหรือจะเป็นคนนำมึงลองมาลงมาประชาชนลงนามมึงนั่นแหละที่เป็นคนพังโครงการเหี้ยอะไรให้คนมาแยกกันลงเห็นกูเป็นเบี้ยไงกูก็ต้องจันลงแต่ในโลกความจริงกูว่าเหี้ยเกินทนมาเมินตนบ้างนะนี่มันเหี้ยหรือคนไอ้สัตว์กูทนไม่ไหวจนต้องมาปล่อยเพลงมันเลงเลือดให้แบบไม่มีใครประชาชนเขาไม่เลือกเขาไม่เชื่อเลยว่ามึงนั่นรักคนไทยไปตายไหนก็ไปที่กูจะออกมาพูดจนกว่ามึงจะออกทุกอย่างมันพังทลายเป็นความอับอายที่แตกออกจากกรอบ
เอสเซในคราบนายก เบสเบนมึงเหมือนกระทารกเจอรัษฎรพวกมึงไม่ทารกเจ้าเล่ห์เล่ห์เหลี่ยมมึงเหมือนกระชูชกใครบอกไม่กล้ารัษฎรเป็นผู้ล่าแต่พวกมึงอย่ามาตีสองหน้าตีสองหน้าสอสอที่ยังต้องปิดหน้าเพราะใครพูดมากมึงสั่งกูไปฆ่าหลับในสภาทั้งที่แก่ไว้ชรามันไม่สนชาวประชาเพราะมันสนแต่กัญชาพวกมึงเหี้ยกระจิบหายออกไปก่อนมันจะสายเพราะประเทศมันไม่มีจุดหมายพวกมึงเข้ามาบอกว่าเจรจาแต่ไม่ใช่เพราะชะตาแต่ว่าไร้จุดขายทำมันนัดมึงเหมือนคนเมายาพ่อแม่งขายยาแต่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเป็นเด็กราชามันไม่สนกติกาพัฒนามาทุกทางเพื่อจะขาย ต่อให้จุดหมายไม่จะไกลสักแค่ไหนแต่ถ้าหากเรายังไหวต้องบรรลุทุกเป้าหมายขายชาติมาแดกเอามาแจกคนนักหนามึงอยากกระแดะเป็นทหารหรือเป็นหมารวยกันไปแถบคงไม่แปลกพ้องผ่านรับชนายมึงทุกอย่างแม้กระทั่งที่เป็นศาลมองข้าถนนคนจนน่าสงสารมึงมีพหลเป็นสลนบริหารความโกลาหลเกิดขึ้นได้เพราะทหารเพราะไอ้เหี้ยศักดิ์สยามถูกมีโควิดรอบสามจะเอาเหี้ยอะไรล่ะไอ้ศักดิ์สยามที่มึงเที่ยวผับคงไม่คู่ขนานมึงไม่กล้ารับเหรอไอ้ศักดิ์สยามปิดบังมากนักเลยมีโควิดรอบสามเอสเซในคราบนายกเบสเบนมึงเหมือนกระทารกเจอรัษฎรพวกมึงไม่ทารกเจ้าเล่ห์เล่ห์เหลี่ยมมึงเหมือนกระชูชก
คิดว่ามันสูงมากมั้งคนจะข้างหน้าดูถ้าว่ามึงไม่ได้แดกภาษีคนชีวิตวัยรุ่นที่พลาดพลั้งมองตัวเองซะบ้างนะเยี่ยนรวนไม่มีอะไรเจือปนชีวิตคนทั้งคนต้องมาจมอยู่กับปากที่พวกมึงทำคนตายทุกวันมีแต่พวกเลวยำไอ้